สวัสดีค่ะ ชาวมหัศจรรย์ทุกท่าน วันนี้เราจะมาติดตามครอบครัว สามดี ของน้องพะแพงกันค่ะ จะมาดูกันว่าครอบครัว สามดี ของน้องพะแพง มีมุมการเรียนรู้อะไรกันบ้าง เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพะแพง หนูจะมาเยี่ยมชมครอบครัวของหนูค่ะ นี่คือมุมชายของหนูค่ะ หนูไว้เล่นกับเพื่อนๆตอนเลิกเรียนกับวันหยุด มุมของเล่นของหนูค่ะ หนูมีของเล่นเยอะแยะ หนูไว้เล่นกับเพื่อน นี่คือมุมหนังสือของหนูค่ะ หนูจะมาระบายสีตรงนี้ แล้วหนูก็จะอ่านหนังสือกับพี่ตอง ขยะของหนูค่ะ
เก็บเลยหนูขอพลาสติกทิ้งหนังไหนคะ
ขวดพลาสติกทิ้งถังนี้ ทิ้งถังนี้
ขวดแก้วทิ้งถังนี้ โอเค
นี่คือมุมผักของหนูค่ะ กับคุณยายช่วยกันปลูก และรดน้ำทุกวันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ครอบครัว สามดี ของน้องพะแพง มีมุมการเรียนรู้ต่างๆมากมายเลย และที่บ้านของท่านล่ะคะ มีมุมการเรียนรู้อะไรบ้าง เอามาแบ่งปันกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ